เราใช้เรือสองลำนะฮะเปลี่ยนกิจกรรมกันทันทีมาเปลี่ยนกันบนกลางมหาสมุทรเลยนะฮะเชิญครับคุณวุฒิเชิญครับ
รู้แล้วรู้แล้วอ่าฮะ เชิญครับ
เย็บ Hello Captain โอ้
ไปเว้ย
มาเปลี่ยนเป็นแบบเรือแบบ
โอเค
ทันสมัยขึ้นมาทันทีมีสองแบบโอ้โห
คือคือปกติธรรมดาเขาจะไม่ทำแบบนี้
ฮะ
แต่เนื่องจากว่าเรามาถ่ายทำเขาเลยจัดระบบนี้ให้ไม่งั้นแล้วก็จะจะตกปลาก็ตกปลาจะดูโลมาก็ดูโลมา
ครับ อ่า อ่า นี่เราเอาสองกิจกรรมไปด้วยกันเลย
ใช่ใช่ครับ
ครับ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ถึงไหนอะถามก่อน
ถึงที่นัดกับน้องโลมาไว้
แล้วน้องมาไปอีกหน่อยนึง
อีกหน่อยนะฮะ
อีกหน่อยเอง
นี่เป็นบรรยากาศการล่องเรือกลางมหาสมุทรอินเดียที่แบบน้ำสีสวยมากคุณผู้ชมฮะนะฮะ
แล้วเรือเรือลำนี้เป็นเรือแปลกเป็นเราเรียกว่าเรือดิสโก้ก็ได้ ดูเบาะนั่งแล้วดูเสียงเพลงดูลำโพง
นิ่มมาก อันนี้มีลำโพง
ใช่แล้วดูมีประตูเปิดนี่ประตูออกข้างใช่ไปนั่งหย่อนเท้า
เปิดออกไปข้างหน้า ไปยืนเราห่างจากเกาะที่เราอยู่พอสมควรนะฮะเรือ โดยสารนะฮะสวนไปสวนมาอยู่ตลอดเวลานะฮะดูไม่ค่อยเหงาฮะ
อันนี้เรือ เรือเรือที่เขามาดูปลาเหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะ
เนี่ยเขานั่งนานไง
นะฮะ
นั่งงานนั่งงานเรือดูปลาเหมือนกันอันนี้สำหรับเรือนักท่องเที่ยวที่มาดู
อ่า ครับ
อันนี้เขาจัดเรามาแบบเป็นส่วนตัวเพื่อถ่ายทำ
เรา เราดูโลมาเนี่ยหลายครั้งมากหลายประเทศมากตั้งแต่บาหลีตื่นแต่เช้าญี่ปุ่นล่าสุดนี่เท่มากมีการโอ้โหออกไป ใกล้ไกลนะฮะแล้วก็ไม่รบกวนปลาโลมาเลยงั้นยอดเยี่ยมเนี่ยยอดเยี่ยม
เราก็มีเรียกกันรู้เรื่องด้วยนะ
โอ้โห
ก็ไปเร่งเครื่องบึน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 
อ่าแล้วก็โลมาก็ว่ายใกล้มากกระโดดโฉบโฉบโฉบ
แล้วออกไปมันก็ มันก็เป็นปากอ่าวที่จะเข้ามา ที่จะเข้ามาหาอาหารตรงปากอ่าวพอดี
อ่าครับ ฮะในน้ำเลยก็มี แคนการูมาที่ออสเตรเลียโอ้โหยืนให้อาหารกันเลยแบบนั้นโอ้โหเท่มาก
อ่านั่นนั่นลงไปให้ให้อาหาร หรือว่าลงไปเล่นในน้ำเขาเลยก็มีสิงคโปร์
อ่าสิงคโปร์ไปแบบโอ้โห
ที่เรานอนแล้วเขาดุนเท้าเราฟิว
โอ้ โห อย่างนี้
โอ้โห
โลมานี่เจอกันบ่อยมาก
เจอกันบ่อย
เจอกันบ่อยเดี๋ยววันนี้จะเจอกันหรือเปล่าเดี๋ยวลุ้นกันคุณผู้ชมฮะ แบบภูหมุนเนี่ยนะ โอ้โหเป็นแก๊งเลยเจอข้างหน้าแล้วครับโอ้โหหมุนกันเป็นแก๊งเลย
ได้ไง
นะโอ้โห
ได้ไง
กำลังกินปลากันอยู่นะฮะเมื่อกี้มีปลาเล็กปลาน้อยกระโดดหนีกันสนุกสนานเลยฮะนี่กำลังทำงานเป็นทีมนะเนี่ยจับปลากันเนี่ยคุณผู้ชมดูโอ้โหเรามาใกล้พอสมควรนะฮะ เนี่ยเขากำลังอยู่กันกำลังกินปลากันอยู่ฮะ โอ้โหนี่อยู่ข้างหน้าเลยนี่อยู่ข้างหน้าเลยโอ้
นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง
โห
เยอะเลย
ผู้ชมดู นี
เย่อะเลย
ว่ายไปกับเรือเลยนะครับน่ารักทีเดียว อืม
น่าขึ้นมาเยอะเลย
โอ้โห โอ้โห แจ๋วเลย อย่างนี้ต้อง นี่ เรา ปลาโลมา โอ้โหนี่โอ้โห โอ้โห ดูกระโดดกัน คึกครื้นทีเดียวน้องตัวไม่ใหญ่มากนะครับดูแล้วน่ารักแต่โหแต่ฝูงใหญ่มากนะฮะโอ้โห
เยอะมาก เยอะมาก
แล้วก็ มีความสนิทชิดเชื้อกับเรือแบบนี้ดีนะฮะ
โลมานี่น่ารักสุดเราไม่เคยพลาดเขาเลยอ่ะ
ครับ โอ้โห จริงๆด้วยเราโชคดีชะมัด
เราไม่เคยพลาดสักสักนัดเลย
ฮะ
เยอะมากเนอะขาวๆนะเต็มเลยนะ เยอะมากเลยนะครับ
นำหน้าเราไปเลยตอนนี้คือ
น้ำก็ใสมากเลยเห็นตัวปลาเนี่ยชัดเนี่ยชัดเลย
เรือเราโอ้โห เยอะฮะเยอะ
เยอะกว่าญี่ปุ่นเยอะกว่าญี่ปุ่น
โอ
โอ้ยเนี่ยพุดขึ้นมาเนี่ยน่ารักมาก
้ย เรามาอยู่กลางฝูงกันเลยแล้วเขาก็ไม่ไปไหนได้ว่ายวนกันอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
เอาสิ ไม่มีใครคุยกับคุณผู้ชมเลย
นี่ผมคุยอยู่
เอาคุยกับคุณผู้ชมอยู่
ผมคุยท่านผู้ชมอยู่เนี่ยโอ้โห
คุณผู้ชมแบบ เยอะมากมาถึงก็ตื่นเต้นเลยพุ่งเข้ามานี่อยู่กลางฝูงเลยนะ ที่เห็นแวบๆไปตรงนั้นปุ๊บแป๊บเดียวเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็ตามมาเราก็จอดอยู่กับเขาเลยแล้วเขาก็ไม่ไปไหนนะคุณผู้ชมมองดิ
เนี่ยอยู่เนี่ย
ว่ายอยู่รอบเรือไปหมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาผิวน้ำ
เป็นโลมาที่แบบ น่ารักมากแล้วก็แล้วก็แล้วก็สนิทกันดีดูดิ
เนี่ยดูดิ
ไม่ไม่ตื่นเรือเลยนะฮะเรือเราก็จะจอดนิ่งๆแล้วเรือลำนี้ก็เป็นเรือที่ไม่วุ่นวายกับตัวปลาด้วยไม่ทำร้ายปลานะฮะ ดูโอ้โห
Bye bye dolphin bye bye.
อ๋อเขาไปแล้ว
อ้าว bye bye แล้วไปแล้ว ไปแล้ว
นะไปแล้ว
กลับบ้านก่อนนะ
นี่
dolphin นะ มีโอกาสจะมาหาใหม่นะ
ก็ก็นี่คือนี่คือเราอยู่กับน้องปลาประมาณสักเกือบสิบนาทีนะฮะอยู่กลางฝูงเลยนะครับก็ก็เป็นที่อิ่มอกอิ่มใจแล้วทีนี้เราจะหันหัวเรือกลับรีสอร์ทแล้วครับ นะฮะ Centara Mirage Lagoon ถ้าชอบอยากจะดูอีกอย่าลืม sub
Subscribe
นี่กด
กระดิ่ง
จะได้พบกันทุกครั้งเวลาคลิปใหม่ๆแล้วออกมานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดยลีลาวดีฮอลิเดย์